ปัญหาปูนเค็มพี่น้องจ๋า วันนี้เราจะมาเซาะกันนะคะ เซาะเอาปูนออก เดี๋ยวตอนซ่อม เราจะได้อะไรมาซ่อมนะคะ ว่ารอชมตอนต่อไปนะคะ ว่าดาดาจะได้อะไรมาซ่อมนะคะเพื่อนๆ ว่าจะเอาอะไรมาซ่อม เอาปูนหรือว่าทาสีหรือว่าหญ้าเทียม พี่น้องจะรอดูนะคะ ทุกๆ 3 ปี 4 ปี พี่น้องจ๋า ประมาณนี้แหละ ทุก 3 ปี 4 ปี เค็มมาก เมื่อก่อนสมัยก่อนข้างล่างนี้จะเป็นที่ควายนอนพี่น้อง คือคอกควาย <laughs> คอกควาย แล้วทีนี้จะกี่ปีกี่ปีมันก็ยังคงความเป็นเกลือเป็นเค็มพี่น้องจ๋า มันอยู่ข้างล่างนี้ มันอยู่ข้างล่าง ขนาดปูกระเบื้องแล้วเรียบร้อย มันก็ยังเค็มอยู่ มันขึ้นตรงกระเบื้องไม่ได้ มันก็มาขึ้นตรงนี้พี่น้องจ๋า โอเคค่ะ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าเนาะ เรามาดูกันว่า แต่เราจะเซาะอันนี้ออกนะคะ จะเซาะออกแล้วก็คลิปต่อไป ดาดาจะซ่อมแบบไหนยังไง How can I fix <laughs> How can I fix my wall? โอเคค่ะ คลิปนี้ก็มาแบบสั้นๆ นะคะ บ๊ายบาย